ครับผมกราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดตุบูทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงบ่ายๆของวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับทางฟาร์มเฮาก็สิมาเปิดแบงค์นะครับอ่าผูน้อยนะครับผูน้อยอ่าร้อยเข่าขุนนะครับหรือเป็นเอาไว้เลี้ยงเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ก็ได้นะครับผมมันนี่มีซีโตนะครับมีซีโตเดี๋ยวผมจะจับเป็นชุดไห้นะครับผูน้อยครับผมมันจังว่าเป็นราคาแพงนะครับอ่าชุดแรกสิมีสามโตนะครับเป็นนุ่มน้อยอายุสี่ถึงห้าเดือนทั้งสามตัวนะครับผมสูงร้อยสิบเส้นนะครับร้อยสิบถึงร้อยสิบสองเส้นอ่าเริ่มจากตัวแรกก่อนครับนี่ร้อยสิบเส้นครับอ่านวลๆนี่ครับผมมันครับอายุประมาณสี่เดือนกว่าถึงห้าเดือนประมาณนี้ครับผมอ่านี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมแดงจึงเครื่องครับแดงแสบเลยนะครับผมอายุประมาณห้าเดือนนะครับตัวนี้ห้าเดือนส่วนสูงร้อยสิบถึงร้อยสิบสองนะครับนี่นี่ครับผมแดงๆเลยครับตัวที่สามกับแดงเหมือนกันครับผมนมหน่อยอันนี้ประมาณสี่เดือนกว่าๆถึงห้าเดือนนะครับประมาณนี้ครับอ่าเบิ่งครับส่วนสูงซ้ำกันกับมูครับผมหนังหนาขาใหญ่ครับหมอนี่ชุดนี้ครับผมสามโตนี่นะครับเอาไปในค่าสองหมื่นห้าพันบาทนะครับผมสองหมื่นห้าพันบาทอ่าแดงๆเลยนะครับส่งฟรีให้เบื้องต้นสองร้อยกิโลเมตรแรกครับไก่ก็นั่นกะจังว่ากันนะครับผมโทรมาเจรจาโทรมาบอกกันได้นะครับโทรมาบอกกันได้มักน้ำกันอีหลีไก่บันไดเขาก็ส่งครับส่งให้ทั่วไทยล่ะครับผมมาตะมักน้ำกันนะครับอ่าชุดสามโตครับสองหมื่นห้าพันบาทนะครับผมต่อไปเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาครับตัวใหญ่ขึ้นมาตัวนี้ประมาณสิบเดือนนะครับเก้าถึงสิบเดือนส่วนสูงร้อยยี่สิบหนาตึ๊บเลยครับผมเบิ้งหมอนี่สิใหญ่ไปหนาคักอยู่นะครับผมเนี่ยเบิ้งครับมันนะแดงครับแดงอ่าเบิ้งเทียบกับเด็กน้อยได้เลยครับนั่นแดงคือกันครับตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผมหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับแต่ขันท่านใดอยากยกนะครับผมงัวซีโตนี่ครับชุดไว้เขาขุนเลยนะครับงัวซีโตอ่าจากสามหมื่นเจ็ดนะครับผมบ่เอาครับเอาลดมาให้อีกนะครับเหลือสามหมื่นห้าพันบาทครับผมสามหมื่นห้าพันบาทถึงว่าซีโตครับนี่อ่าอ่ามักชุดน้อยชุดใหญ่กับเบิ้งกันดีๆครับผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับให้มักน้ำกันนะครับผมมักแล้วโทรมาครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้าครับผมพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับประกันตำนี้ให้ขาทอขาถอนนะครับกระดูกสวงสุดด้วนนะครับอ่าขอสิงครับงัวผูประกันเพิ่มให้นะครับผมมัวขอตรงลูกโตครับอยู่นี่ขอตรงลูกโตบ่มีเมียบนะครับอ่าชุดน้อยนี่ขออนุญาตบ่โยอ่าบ่แยกนะครับขออนุญาตบ่แยกขันแยกมันเป็นงัวราคาแพงนะครับยกไปน้ำกันเป็นงัวราคาดึกถือครับผมชุดน้อยสองหมื่นห้านะครับตัวใหญ่นี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับผมแต่ขันยกไปเอาไปในราคาแค่สามหมื่นห้าพันบาทครับ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับผม สำหรับท่านใดที่หาอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ หรือสิเอาไป เลี้ยงขุนนะครับ อ่ากับบ่ควรพลาดครับผม ไว้กำลังหนาขุนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากความพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผมมักตัวใดนะครับ สนใจชุดใดชุดน้อยชุดใหญ่นะครับ หรือที่ยกเบิร์ดกะโทรมาครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ครับผมสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับกับสวัสดีครับ